ทุกคน มื้ออื่นนี่จะกลับยโสได้ยินข่าวว่า พอเราบอกว่าเราจะกลับยโสก็เกิดดราม่านะคะ สิบ่ให้หนูกลับไปยโสจังไหนบ้านเกิดหนู บ้านเกิดหนูที่ยโสนะคะข่อยก็เกิดอยู่หัน ลูกข่อยก็เกิดอยู่หันเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าดราม่าเลยนะคะ อย่าดราม่าเลย บ้านเกิดอยู่ตรงนั้น บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนมื้ออื่นนี่จะไปเยี่ยมอาจารย์ อาจารย์สมุนไพรซึ่งก็ เพิ่นกับป่วยหนักอย่างที่เคยบอกพี่น้องไปว่า แล้วก็ป่วยมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเราก็โทรให้กำลังใจถามข่าว แล้วก็ล่าสุดเพิ่นก็อาการหนัก โทรไปจากที่แบบว่าบ่เว้าพอแพรวโทรไปอาจารย์ รับสายแล้วก็เหมือนอยากคุยนะคะ แพรวไปมื้ออื่นนี่ก็เพื่ออาจารย์เพิ่นอยาก มีหยังบ่นำเฮาส่วนโตบ่อิหยังจังซั่นนะคะพี่น้องคะ เฮาก็เว้าบ่ได้ดอกเนาะจังใดเฮาก็ส่งกำลังใจให้แล้วก็ ผู้เพิ่นเฝ้าจังซี่ลูกเต้าเพิ่นจังซี่คือกันเฮาก็เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ป่วยแล้วก็ ผู้เฝ้าไข้นำเดี๋ยวมื้ออื่นนี้แพรวก็สิไปหาอาจารย์แล้วก็ จะมีแบบไปทำบุญด้วยนะคะ ทุกคน ก็เจอกันที่ยโสธรเด้ออันทีมงานเขาก็อยู่หันจะไปนั่นแหละนิลุยแม่ต้อมอะไรก็คิดถึงนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปหาเพื่อนน้ำแล้วพอดีจะได้ไปคุยเรื่อง ออดิชั่นนักร้องด้วยว่าวันไหนอะไรยังไงกับผู้จัดการยุ้ย Good morning โอเค ไปโรงเรียนเช้านี้ค่ะ วันนี้แม่ไม่ได้ขับไปส่งให้ป้าขับไปส่งเพราะว่าแม่จะบินกลับยโสธร ไปเยี่ยมอาจารย์อาจารย์ป่วยนะคะไป่ะแม่ส่งขึ้นรถค่ะ ขึ้นฝั่งไหนเอ่ยไปขึ้นฝั่งนั้นก็ได้ไป
ยัง
อ้าว ไปเลยครับ ไปโรงเรียน go to school
เอา bye bye แม่ก่อน bye bye เกียว bye bye แม่
สู้ๆนะลูกนะ จุ๊บๆด้วย
บอกแม่เดินทางปลอดภัยครับ เจอกันนะครับบอกแม่ไปลูก
เกียวครับ จุ๊บๆด้วยครับ
บา
บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ย บายแม่จุ๊บผมห้นูด้วยแม่จุ๊บผม
เอ ยเก่งคักลูก
โรงเรียนไม่ได้
หนู
จุ๊บตรงนี้ด้วย
หยุดค่ะ เอ้ย
แม่จุ๊บตรงนี้
ตรงนี้เหรอ โอเคค่ะลูกตั้งใจเรียนนะคะ คนเก่งของแม่โตเกียวตั้งใจเรียนนะครับ
bye bye แม่ก่อน bye bye แม่
แม่
บ๊ายบาย
น้องมีแต่ร้องไห้
อะไรนะ
พอไปโรงเรียนน้องมีแต่
เหรอ อ่ะหนึ่งสองสามยิ้มครับ
อ่ะยิ้มแฉ่งให้แม่
นี่ ก่อนเดินทางวันนี้นะคะทุกคน กลับบ้านกันค่ะ นิลุยจะมาทารับอยู่สนามบิน แล้วก็จะไปเยี่ยมอาจารย์นะคะกับยโสธรบ้านเราค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาทาลิปนะคะ อันนี้คือทาแล้ว เบอร์6เบอร์1เบอร์1ทาไปแล้วนะคะ อันนี้คือเบอร์6และเบอร์1เบอร์6เนี่ยจะเป็นสีรองพื้นแบบทาแบบ เวอร์ไปเลย อันนี้คือเบอร์6นะคะ เบอร์6เบอร์ วันนี้จะใช้เบอร์ 6 เบอร์ 1 เบอร์ 4 เบอร์ 2 อันนี้คือเบอร์ 6 ที่เรารองพื้นไปแล้วนะคะ เอาให้ดูอีกรอบ อันนี้คือเบอร์ 6 สีออกนูดๆ เบอร์ 6 เบิร์นๆ ด้วยเบอร์ 1 แล้วก็จะทาเบอร์ 2 นี่ อันนี้คือเบอร์ 2 นะคะ จึง คนที่เอฟไปเมื่อคืนแต่ยังไม่โอน ตอนนี้มีสิทธิ์โอนนะคะ มีสิทธิ์โอนได้ถึงเที่ยงของวันนี้ ในราคาแท่งละ 129 บาท แท่งละ 129 บาทเท่านั้น วันนี้หมดโปร 129 บาท ตั้งแต่ที่เราไลฟ์สดไปเมื่อวาน แต่ใครที่ยังโอนวันนี้ บางคนบอกว่าสะดวกโอนวันนี้ไม่เกินเที่ยงยังได้แท่งละ 129 บาทนะคะทุกคน ใครที่เอฟไว้เมื่อคืนแต่ลืมโอนหรือว่ายังไม่โอน วันนี้เรามาย้ำนะคะ รีบเลย 129 บาท หมดเขตเที่ยงของวันนี้นะคะ อันนี้เบอร์ 2 เบอร์ 1 เบอร์ 6 แล้วก็เบอร์ 4 เบอร์ 4 นี่สวยมากบอกเลยทุกคน ทุกคนค่ะอย่าลืมนะ ใครที่เอฟไว้ลืมโอนวันนี้ไม่เกินเที่ยง 129 บาท หนึ่งแท่ง ขึ้นราคาแล้วนะคะ เป็น 149 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าที่โอนหลังเที่ยงนะ แต่ถ้าใครเหมาหกแท่ง อันนี้คือจะมีหกสีหกแท่งนะคะ 690 บาท ใครที่เหมาหกแท่ง 690 บาท และวันนี้ยังได้สิทธิ์หกแท่งส่งฟรีในราคา 690 บาทนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นก็พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้ 1 2 3 หรือว่าสีไหนเบอร์ไหน เดี๋ยวขึ้นข้างล่างนี้ให้นะคะ ว่าเฉดสีแต่ละเบอร์แบบไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ